Maybe we'll never need a reason why. Whoa, I'm dancing till the
โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับอยู่เกมคิวเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับในคลิปนี้ก็จะมาประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมที่ พี่โทมัสนะครับผม เขาจัดกิจกรรมขึ้นมานะครับเป็นกิจกรรมรวมนะครับซึ่งทุกคนนะครับที่เล่นเกม AQ นะครับสามารถเข้ามาร่วมกันได้นะครับผมซึ่งกิจกรรมนั้นจัดขึ้นในวันที่ 8 เมษายนนะครับ 2565 เวลา 3 ทุ่มนะครับผมซึ่งทางกิลด์ Powerpuff Girl เนี่ยได้มีแบบกิจกรรมถ่ายรูปนะครับเป็นธีมชาวเทพนะครับชาวสวรรค์สีหรือก็คือแบบสีขาวสีทองสีครีมนะครับ เดี๋ยวให้ก็มีรูปภาพตัวอย่างให้ดูนะครับว่าแต่งเป็นธีมไหนนะครับซึ่งนอกจากจะมีการถ่ายรูปกันแล้วนะครับก็จะมีกิจกรรมที่ เกี่ยวกับการตอบคำถามนะครับเป็นแฟนพันธุ์แท้ AQ นะครับว่าใครนะครับที่จะแบบมีความรู้และก็ข้อมูลเกี่ยวกับเกมเนี่ยมากที่สุดนะครับผมในประเทศไทยนะครับจะมีการแข่งขันวัดความรู้กันนะครับว่าแฟนพันธุ์แท้ AQ เนี่ยจะตกเป็นของใครบอกเลยว่ากิจกรรมนี้แอดก้าเข้าร่วมด้วยนะครับผมใครอยากเจอแอดก้าในกิจกรรมนะครับก็ วันที่ 8 เมษายนนะครับเตรียมพบแอดก้าได้เลยนะครับผมแอดก้าก็จะมาเข้าร่วมกิจกรรมเหมือนกันนะครับถ้าไม่ผิดอะไรนะเดี๋ยวดูกันว่าแอดก้าจะติด top 10 หรือเปล่านะว่า10อันดับของเขาหรือเปล่าไม่ใช่เข้าไปตกรอบแรกนี้อายเขาแย่เลยนะครับผม <laughs> แล้วเจอกันนะครับทุกคนครับหวังว่าทุกคนจะมาเข้าร่วมนะครับผมรายละเอียดนะครับจะอยู่ใน description นะครับแล้วก็ในส่วนของคอมเมนต์ก็จะแปะลิงก์ของโพสต์ที่พี่โทมัสไว้ด้วยนะครับผมก็ไปอ่านข้อมูลอ่านรายละเอียดกันได้นะครับมีของรางวัลให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันนะครับที่งานแฟนพันธุ์แท้ AQWorlds กันนะครับผมแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ